สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิชาภัทรจันทจร ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุวรรณภูมิ วันนี้จะมานำเสนอนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้สู่การพัฒนาวิชาชีพครู ขอนำเสนอการสร้างสรรค์สื่อห้องเรียนเสมือนจริง ผ่านแอปพลิเคชัน Metaverse Spatial เรื่องโครงสร้างและหน้าที่ของเซลล์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 มาตรฐานการเรียนรู้ ว 1.2 เข้าใจความสำคัญของสิ่งมีชีวิต หน่วยของสิ่งมีชีวิต การลำเลียงสารเข้าและออกจากเซลล์ ความสัมพันธ์ระหว่างโครงสร้างและหน้าที่ของระบบต่างๆ ของสัตว์และมนุษย์ที่ทำงานสัมพันธ์กัน ความสัมพันธ์ระหว่างโครงสร้างและหน้าที่ของอวัยวะต่างๆ ของพืชที่ทำงานสัมพันธ์กัน รวมทั้งนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ ตัวชี้วัด ว 1.2 ม 1/3 อธิบายความสัมพันธ์ระหว่างรูปร่างกับการทำหน้าที่ของเซลล์ เมื่อพูดถึงวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ นักเรียนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยชอบ เนื่องจากเรียนแล้วง่วง เรียนแล้วไม่เข้าใจ ไม่สามารถเชื่อมโยงเนื้อหาได้ จึงทำให้นักเรียนเกิดความเบื่อหน่าย และไม่มีส่วนร่วมในชั้นเรียนค่ะ ดังนั้นครูจึงคิดค้นนวัตกรรมขึ้นมา ภายใต้แนวคิด ห้องเรียนเสมือนจริง จัดกระบวนการเรียนการสอนโดยใช้เทคนิค Gallery Walk เดิน ชม แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผ่านแอปพลิเคชัน Metaverse Spatial ในรูปแบบการจัดนิทรรศการการเรียนรู้ค่ะ ขั้นตอนการสร้างนวัตกรรมนะคะ 1. ครูจัดทำเนื้อหาในโปรแกรม PowerPoint และ Canva 2. ครูนำเนื้อหาลงในแอปพลิเคชัน ขั้นตอนการนำนวัตกรรมไปใช้ 1. ครูให้นักเรียนโหลดแอปพลิเคชันก่อนเข้าคาบเรียน 2. ครูอธิบายวิธีการเข้าชมนิทรรศการ 3. ครูมอบหมายงานให้นักเรียนทำ และ 4. ให้นักเรียนแบ่งกลุ่มเพื่อเข้าชมนิทรรศการ ค่ะ และนี่ก็คือห้องเรียนออนไลน์ที่ครูนิชาภัทรได้สร้างนะคะ โดยใช้แอปพลิเคชัน Metaverse Spatial ค่ะ ในส่วนนี้จะเป็นห้องเรียนวิทยาศาสตร์ เรื่องโครงสร้างและหน้าที่ของเซลล์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ เมื่อนักเรียนเข้ามาแล้วนะคะ ลักษณะของห้องเรียนก็จะเป็นในรูปแบบของนิทรรศการการจัดการเรียนรู้ค่ะ มีเนื้อหาเกี่ยวกับโครงสร้างและหน้าที่ของเซลล์ทั้งในเซลล์พืชและก็เซลล์สัตว์เลยนะคะ ซึ่งเนื้อหาจะเป็นเนื้อหา PowerPoint ที่ครูใช้สอนในห้องเรียนค่ะ ยกตัวอย่างเช่น โครงสร้างของเซลล์พืชนะคะ ในแผ่นป้ายก็จะประกอบไปด้วยออร์แกเนลต่างๆ ที่เป็นส่วนประกอบของเซลล์พร้อมทั้งระบุหน้าที่ค่ะ เช่น ไมโทคอนเดรียทำหน้าที่เป็นแหล่งสร้างพลังงานให้แก่เซลล์ หรือผนังเซลล์เป็นโครงสร้างที่ห่อหุ้มด้านนอกของเซลล์พืชทำให้เซลล์มีความแข็งแรง และช่วยให้เซลล์คงรูปอยู่ได้ค่ะ นักเรียนสามารถเดินศึกษาความรู้ในแต่ละแผ่นป้ายนะคะ พร้อมทั้งตอบคำถามลงในใบงานที่คุณครูแจกให้ค่ะ เมื่อนักเรียนทำกิจกรรมในใบงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ครูก็จะให้นักเรียนเดินมาที่มุมเกมค่ะ เพื่อที่จะทำแบบทดสอบนะคะ โดยนักเรียนสามารถสแกน QR code หรือเข้าไปในเว็บไซต์ SafeQuiz แล้วก็เข้ารหัสที่โชว์บนหน้าจอ เพื่อที่จะให้นักเรียนทำแบบทดสอบ เป็นขั้นของการประเมินความรู้ค่ะ เมื่อนักเรียนสแกน QR code เข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบทดสอบในรูปแบบออนไลน์ค่ะ โดยครูสร้างจากเว็บไซต์ SafeQuiz นะคะ พอนักเรียนเข้ามาแล้ว นักเรียนสามารถตกแต่งโปรไฟล์ของตนเองได้โดยคลิกที่มุมขวาบนค่ะ ตรงคำว่าโปรไฟล์นะคะ นักเรียนสามารถเปลี่ยนชื่อแล้วก็ตกแต่งตัวอวตารได้ตามต้องการเลยนะคะ หลังจากที่นักเรียนตกแต่งเสร็จแล้ว ห้องเรียนนี้นะคะ ในเว็บไซต์จะมีรูปแบบห้องเรียนที่หลากหลายค่ะ โดยครูเลือกใช้ห้องเรียนแบบอิสระค่ะ ซึ่งนักเรียนสามารถเดินเลือกหาคำตอบได้ตามที่นักเรียนต้องการโดยที่ไม่ต้องเรียงข้อค่ะ ประเภทของคำถามก็จะมีหลากหลายค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การเลือกตอบนะคะ อย่างเช่นข้อนี้ถามว่าทำหน้าที่สะสมน้ำและสารต่างๆที่พืชสร้างขึ้น ก็จะมีตัวเลือกให้นักเรียนเลือกตอบนะคะ พอตอบเสร็จแล้วนักเรียนก็กดส่งคำตอบและสามารถเดินเลือกทำข้อสอบข้ออื่นๆได้ค่ะ ตัวอย่างของข้อนี้นะคะ จากภาพคือเซลล์ของอะไรนะคะ นักเรียนอันนี้จะเป็นตัวอย่างของการตอบแบบสั้นๆค่ะ นักเรียนก็สามารถพิมพ์คำตอบได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็เลือกคำถามไปจนครบ 20 ข้อเลยนะคะ ลักษณะของคำถามก็จะมีหลากหลายรูปแบบค่ะ นักเรียนเลือกเดินได้อิสระเลยนะคะ เมื่อนักเรียนตอบคำถามครบ 20 ข้อแล้วนะคะ ระบบก็จะโชว์คะแนนที่นักเรียนทำได้ค่ะ ถือเป็นอันสิ้นสุดกิจกรรมนี้ค่ะ ในส่วนของห้องเรียนเสมือนจริงนี้นะคะ นักเรียนสามารถเข้ามาศึกษาค้นคว้าได้ด้วยตนเอง และสามารถศึกษาได้ทุกที่ทุกเวลา ซึ่งนักเรียนก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าลักษณะการใช้งานคล้ายๆกับการเล่นเกม นักเรียนได้สร้างอวตารของตัวเองทำให้นักเรียนสนุกสนานกับการเรียน และสนใจเรียนมากขึ้นค่ะ ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ